เฮ้ย เป็นไง ขั้นสามขั้นสามมากันเลยตีผมไม่เข้าอ่ะทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยตีเฮ้ยตีไม่เข้าด้วย <laughs> ไอซ์เบรกโอ้โหเลงเลง The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปรีวิวตัวละครอย่างริมุรุกันทุยไม่ใช่นะครับวันนี้เราก็จะไปเล่นทีมของล็อกซี่นะก็เป็นทีมที่แบบมันไม่ใช่ทีมด้วยวันนี้ผมจะเอาล็อกซี่ไปโซโล่เลยนะครับ มันอยู่ไม่ได้นะครับคือคลิปที่แล้วเนี่ยนะหลังจากที่ผมปล่อยคลิปที่แล้วไปเนี่ยคือริมูรุเนี่ยมันเด่นใช่ไหมเออมันเป็น damage ของทีมไงมันเด่นไงแต่ล็อกซี่มันเป็นตัว sup ไงคนเขาก็เลยบอกเฮ้ยไอคลิปเนี่ยมันเล่นริมูรุนะครับริมูรุแบบรีวิวริมูรุหรือเปล่า แม่ มันไม่ได้จริงๆนะครับเราต้องมาทำคลิปนี้เพราะเราเนี่ยอยากจะรีวิวล็อกซี่ไง ใช่ไหมเออล็อกซี่เป็นตัว sup นะครับบทบาทมันเป็นตัว sup ทุกคนไม่ชอบนะครับชอบเป็นแบบเอาให้มันเด่นๆเลยคือให้มันเด่นกว่า damage เลยนะครับให้มันตีแรงกว่า damage เลยตัว sup ตัวเนี้ยเดี๋ยวนี้เราจะไปแบบหนึ่งต่อสี่กันแม่มเลยนะครับจะได้แบบรู้กันเลยว่าล็อกซี่มันขนาดไหนมันแบบมันตัวตึง e-sport ในเกมนี้ขนาดไหนนะไปเดี๋ยวเราไปดูล็อกซี่กันนะผมจะลงแบบสามัญแล้วกันในคลิปนี้นะเออแล้วก็ที่ผมบอกไปในคลิปนั้นเอออันนี้ผมขอแก้หน่อยนะครับที่บอกว่าไอเกาะมันแตกใช่ไหมคือมันแตกจากเอทาลอซ่านะครับมันไม่ได้แตกจากตูตีนะอันนี้คือขอแก้นิดนึงนะเพราะว่าผมได้พูดผิดไปในตาที่เจอกับพวกเผ่าอสูรเนี่ยนะมาเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับกับ PVP สามัญนะครับเป็นไงว่าไงสวัสดีริโมรุนะ ว่าไง บี หนึ่ง <laughs> ไปนี่เลยนะครับทีมที่เราเรียกว่าทีมเรียกว่าตัวตัวที่เราไปเล่นก็คือล็อกซี่นะครับแล้วก็กินอาหารเนี่ยผมจะกินเป็นโจมตีแล้วกันเอาให้แบบเบิ่มๆคือลือเลยส่วนลิงก์เนี่ยผมจะใส่เป็นทรามีเอลแดงนะครับมันจะได้แบบอีกฝ่ายตีมามันจะได้โดนระงับเอฟเฟกต์นะครับก็เป็นการฮิวเลือดตัวเองด้วยหรือว่าใครอยากจะ play safe แบบฮิวเยอะๆเนี่ยก็ใส่เป็นทรามีเอลฟ้าก็ได้ แต่มันก็จะไม่ได้พวกล็อกเอฟเฟกต์อะไรแหละนะครับแนะนำไว้ใส่เป็นทรามีเอลแดงแล้วกันนะมันจะดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมกดใน พี พี ก็ยังเหมือนเดิมนะครับมา
What the hell?
พลังต่อสู้ไม่พอมันลงได้ที่ไหนล่ะเพื่อนมันลงไม่ได้นะครับ ลงแบบชั้นสูงละกันนะครับก็กินนี่คือกินอาหารแล้วก็ใส่ของเป็นเมลิคือใส่ damage เลยนะทุกคนนะครับอันนี้คือจะว่าน้องไม่ได้แล้วว่าน้องตีเบาหรือเกินเพราะว่าเนี่ยผมใส่ damage แล้วก็คือเป็นเซตของเมลิโอดัสด้วยนะตัวหลักเลย คือมันไม่เบาแน่นอนนะครับเซตนี้นะอันนี้คือใส่เป็นเซตเจาะเกราะด้วยแบบเบิ่มๆคือลือเลยเซตเจาะเกราะเนี่ยเพราะว่าน้องมี skill สองใช่ไหมในการตีเจาะเกราะนะครับเป็นตีหมู่ด้วยนะคืออย่างเลงคือแบบวันนี้วันนี้คือน้องต้องเกิดแล้วนะครับเนี่ยอัตราเจาะเกราะสามเท่านะคือน้องต้องเกิดแล้วจริงเดี๋ยวเราไปลุยกันนะผมแบบชั้นสูงในตาที่หนึ่งนะครับไปไปดูกันนะครับเอาน้องนี่คือหนึ่งลุมสามแบบโชว์เลยโชว์ความอีสปอร์ตของน้องหน่อยโชว์ความเมฟของน้องหน่อยนะครับตาที่หนึ่งนะครับก็เจอกับทีมมาเอลแล้วแม่งมีอลิซาเบธฟ้าด้วยไงก็คือโอ้โหการ์ดอย่างหยาบ โอ้โหการ์ดหยาบเกิน โอ้โหการ์ดอย่างหยาบนะทุกคน เรื่องนี้คือมันจะตีเข้าไหมเนี่ยเฮ้ยไม่รวมการ์ดด้วยนะ มา โซล่าเลมาหนึ่งทีครึ่งหลอดไปหนึ่ง step นะแล้วก็อลิซาเบธก็ตีมาไม่ใช่อลิซาเบธมาร์กาเร็ตก็ตีมาตีหมู่แต่ว่าไม่เข้าไงเป็นไงผมยังถึกอะครับทุกคนนะเอาเรื่องจัดจัด ไปผมเดี๋ยวเรานี่เลยนะฮะรวมการ์ด คือต้องรวมการ์ดแล้วมาฮะเออเออได้อยู่นะได้อยู่นะอู้แต่ว่าจอกเกราะการ์ดขั้นสองเองนะครับจะรอดไหมเนี่ย มาอ่ากลางโล่โชว์หนึ่งที เดิมๆก็ตีไม่เข้ากลางโล่อีก เฮ้ยเป็นไง ขั้นสามขั้นสามมากันเลยตีผมไม่เข้าอ่ะทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ดูดิตีไม่เข้าอ่ะดูดิ ตีเล้งได้เท่านี้แหละครับอีกฝ่ายมาเดี๋ยวเราตีเลยนะครับไป Icicle Break ยิง ตีแล้วเป็นไงดูความแรงพี่ด้วย นะเดี๋ยวเราโอ้โหแต่ว่าโดนลดเกต โดนลดเกตสองลูกโคตรหยาบมา อ่าอลิซาเบธนะเปิดโอ้โหไม่มันเปิดโลกเก่งเหลือเกินนะอีกฝ่ายอะ โซล่าเลอีกแล้วโอ้อีกฝ่ายเปิดโลกเก่งเกิน คือตีไม่เข้าไงเพื่อนอ่ามา Margaret ulti มาเลยก็ยังไง จี จี ครับผมนะครับแสนห้าก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยนะครับนอนนะฮะ นี่คืออยากจะแบบ cover เป็นริมารุในตาที่แล้วไงนะมาตาที่สองนะเราอย่าไปยอมแพ้นะครับนี่คือแบบเป็นการลองเชิงอีกฝ่ายก่อนเป็นการหยั่งเชิงอีกฝ่ายก่อนนะ รอบนี้เอาจริงแล้วนะครับ รอบที่แล้วนี่คือ โยนไปก่อนหวานหมูไงนะหวานเจี๊ยบมาผมตาที่สองนะครับวันนี้เราจะลงให้ดูประมาณสามตาแล้วกันขำๆนะครับคือจะได้แบบรู้ไปเลยว่าน้องเนี่ยเก่งขนาดไหนนะถ้าน้องแบบเด่นกว่า damage เนี่ยเออโอ้โหแล้วมันเจอทีมนี้ด้วย โอ้โหการ์ดดูทุกคนหยาบว่ะ การ์ดนี่คืออะไรครับเนี่ยนี่คือการ์ดแบบมันมันไม่ออกมันออกอย่างนี้เหรอมันไม่รวมการ์ดเลยเหรอทุกคน อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยตีเฮ้ยตีไม่เข้าด้วย เออ เอตลอซ่าก็ตีมา คิดว่าเข้าเหรอฮะ นี่ไง รู้จักทราเมียผมหรือเปล่าเซโลสเออ นี่ไงฮิวเลือดยับยับ แล้วก็โดนใบด้วย ไอเมลิโอดัสนี่มันแบบมันรู้มาก นะมันไม่ยอมใช้การ์ดนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ตีไปเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนล้าง debuff จากเอทารอซ่าไงไอซ์เบรกโอ้โหแรงแรงโอ้โหแรงอยู่สองแสนสามยังแรงเอาเรื่อง <laughs> แต่ขอการ์ดขึ้นหน่อยดิ ขอการ์ดดีๆแบบการ์ดขึ้นหน่อย ยังไงครับ รอบนี้นี่แม่งไม่มี buff ด้วย โอ้โห แรงเกินเอ้ยแต่ว่าก็ก็ยังเกือบเกือบเข้าเกือบเข้าเกือบเข้าเซลดิสว่าไง การ์ดมันไม่ขึ้นนะทุกคนคือการ์ดมันไม่ได้รวมเนี่ยถ้าการ์ดรวมเนี่ยโอกาสมีโอกาสพลิกเกมอยู่นะหนึ่งสี่เนี่ยผมว่านะเจอทีมเนี่ยมีโอกาสพลิกเกมแต่มันไม่ขึ้นไงการ์ดเมื่อกี้มันไม่รวมนะครับเดี๋ยวเราเล่นอีกทีหนึ่งดิคือลองลองย้ำอีกทีดิว่าการ์ดมันจะขึ้นหรือเปล่าหรือว่าพี่ดวงไม่ดี เดี๋ยวต้องลองดูอีกรอบหนึ่งนะ ขอการ์ดรวมหน่อยดิไอ้การ์ดข้างขวาเนี่ยขอมารวมแบบสวยๆเออรอบนี้เจอกับทีม Festival นะครับก็โดนเปิดก่อนไปเลยนะครับดูมันไม่ขึ้นนะทุกคน <laughs> การ์ดไม่ขึ้นไอ้เหี้ยยังหยาบ หยาบโลน ยังไงเออเดียเน่ก็ ปั่น spin นะคอปเตอร์มาโอเลวาโดไปที่โอ้โหป่าแม่งตีแรงจัด นี่ขนาดแบบโล่ผมถึกมากๆเลยนะเพราะว่าใส่โจมตีด้วยนะ อ่า Crazy Prominence อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนของเป็นป้องกันไม่ใช่ป้องกันเป็นเลือดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเลือดเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสพลิกเกมมากกว่าโจมตีไหม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนของเป็นเลือดหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นตัวที่มันแบบพอคุยกันได้อ่า นี่เลยนะครับเลือดอยู่ที่หนึ่งแสนสองแสนสี่หมื่นนะ ก็ต่างกับเมื่อกี้ไหมก็ต่างกันนิดนึงเนาะแล้วก็ส่วนอาหารเนี่ยเราจะกินเป็นเลือด ให้มันถึกๆกันไป นะแต่ขออย่างเดียวเนี่ยเราขอให้มันรวมการ์ดหน่อยนะครับนี่คือแบบไม่ขออะไรเยอะแล้วขอให้มันรวมการ์ดหน่อย หมาผมในตาสุดท้ายนะครับของวันนี้นะ อ่าเจอกับทีมปีศาจผมนี่อย่างชอบโดนเปิดก่อนด้วย มาครับดูดิการ์ดไม่ขึ้นคือการ์ดไม่รวมไม่หรือว่า meta patch นี้มันรวมการ์ดไม่ได้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือว่า ตอนเปิด turn มามันไม่เหมือนแต่ก่อนไงที่มารวมการ์ดยับยับใช่ไหม แต่รู้สึกว่ารอบนี้ทำไมการ์ดมันไม่รวมแต่ Dragon Claw ไม่เข้าไง เฮ้ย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 ตีเหรอตีเหรอตีไม่เข้าหรอกนะเพื่อนเป็นไงดูความถึกผมด้วย โอ้โหยังถึก ยังตึงไปเดี๋ยวเรา รวมการ์ดก่อนนะเพราะถ้าเราตีไปเนี่ยเชลเลอร์มันจะ full counter นะครับเราไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ นี่เดี๋ยวเรารวมการ์ดนะครับ Icicle Break น่าจะแรงแรงพอที่แบบซัดอีกฝ่ายครึ่งหลอดได้เฮ้อตีมาเอทารอซ่านะครับก็ยังก่อนนะคิดว่าเข้าเหรอคิดว่าเข้าเหรอเพื่อนโซโล่เป็นไงแล้วมันไม่เข้าไง นะโดนระงับ skill ด้วยแล้วก็เมโลดัสปาดมาครับผมไม่เข้าเป็นไงฮะ ยังถึก
โอ้สุดยอด
บอกเลยว่านี่ไงวันนี้แหละผมจะเฉิดฉายเองแหละในตานี้ไปครับผม skill หมู่นะ Icicle Break จอกกรอด้วยดูดูความเลงดูความเลงพี่เป็นไงครับไม่เข้าไง เมลิโอดัสจะเย็นเออเฮียมตาย <laughs> หรือว่า meta นี้มันรวมการ์ดไม่ได้แล้วปะ อะไรอ่ะนี่ไม่ชนะเลยเหรอ อะไรอ่ะโอ้โหอุตส่าห์เอาน้องมาเด่นไม่ไม่ชนะเลยนะทุกคนนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ขำๆเนาะ <laughs> มาเดี๋ยวจะบอกเลยหน่อยนะครับไอคนไหนนะครับที่บอกว่าพี่ ทำไมแบบเหมือนรีวิวริมูรุเลยอ่ะคือตัวเองต้องเข้าใจก่อนนะว่าคลิปนั้นเนี่ยริมูรุมันเป็น damage มันจะให้แบบมาเป็นตัว sup แล้วก็ให้ล็อกซี่เป็น damage เทนเหรอมันไม่ได้ จะชนะหรือเปล่าอยากชนะหรือเปล่านะครับหรือว่าอยากดูล็อกซี่ความเทพเหมือนกับคลิปนี้ ถ้าอยากชนะเนี่ยเราต้องเอาตัว damage ของเราที่มันแรงที่สุดในทีมเนี่ยไปตีเขานะไม่ใช่ว่าแบบตูจะเล่นล็อกซี่ก็จะเล่นล็อกซี่อะครับทำไมอะอีกฝ่ายตีมาก็ไม่สนตูจะเล่นล็อกซี่อะ มันไม่ได้เพื่อนนะมันไม่ได้น้องๆนะครับคือถ้าจะเล่นล็อกซี่เนี่ยต้องหา damage หนึ่งตัวแบบตัวไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องริมูรุก็ได้เอาเป็นตัวไหนก็ได้ที่เป็นเผ่าไม่ระบุอะมาลงด้วยอย่างเช่นน้องกีเลนอะอย่างเช่นอาเจเนี่ยอาเจกีเลนก็ได้นะครับหรือว่า เอมิเลียเอมิเลียได้ไหมเอมิเลียจริงๆแล้วก็ได้นะเป็น damage ได้หนึ่งตัวนะครับหรือว่าจะเล่นสายถึกก็จะเป็นพวกแบบ ไอ้ collab ของสลามอ่ะที่เป็นตัวฮิวอ่ะผู้หญิงผมสีชมพูอ่ะนั้นก็ได้เหมือนกันนางเอกใช่ไหม มันก็ไม่ใช่นางเอกอะเนาะแต่ก็ได้เหมือนกันแต่ล็อกซี่เนี่ยบทบาทของตัวน้องจริงๆเนี่ยคือเป็นตัว sup จ๋าซะมากกว่านะครับถ้าจะเล่นแบบ damage จะมาพลิกเกมเหมือนริมูรุหรือว่าพลิกเกมเหมือนกีแลนเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะอันนี้ต้องบอกอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อคนไหนที่แบบไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมคลิปที่แล้วเนี่ยทำไมพี่ถึงแบบเอา damage เด่นกว่าตัว sup มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นตัว sup เด่นกว่า damage ได้ไงล่ะเพื่อน นะโอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะก็มาชี้แจงเรื่อง ไอ้นี่แหละ <laughs> แล้วก็มาบอกแก้ไขในคลิปที่แล้วด้วยนะว่าเอทาลอซ่าเนี่ยโล่มันเนี่ย ก็คือโดนลบจากเอทาลอซ่านะ ประมาณนี้นะคนไหนชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ววันคลิปหน้ากับเจ็ดบาทสวัสดีผม